สำหรับวันนี้เราจะมาไลฟ์สดตัว Nissan March นั่นเองเครื่อง 1,200 นะคะ สีฟ้าสวยมากสำหรับคันนี้นะคะมาเลยสีนะคะ ตรงปกแน่นอนนะคะ คันนี้จะเป็นสีฟ้ารถสวยงามมาก ตอนนี้ราคาเราตั้ง 319 เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไลฟ์สดนะคะ ดูจากไลฟ์สดเอาไปเลยราคาพิเศษเลย 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ 259,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Nissan March เครื่องแค่ 1,200 บอกเลยขับไปเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันมาก เกาะถนนไม่ล่อนแน่นอนค่ะ เป็นปี 2018 ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เน้นย้ำเลยว่าไมล์แค่ 40,000 โลเท่านั้นนะคะ ไมล์ 40,000 โลเท่านั้นนะคะ ไฟหน้า LED เรียบร้อยแล้ว Minor Change เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าขับสนุกแน่นอนนะคะ ขับไปไหนต่างจังหวัดขึ้นเขาหรือว่าอะไรได้หมดไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมันนะคะ ประหยัดแน่นอนนะคะ ชั่วโมงนี้สำหรับคันนี้นะคะนี่ Minor Change นะคะ ตัวนี้แม็กขอบ 15 นะคะ อ่ะตัวนี้แม็กขอบ 15 ไล่มาด้านข้างของเขาแต่สีนี้สวยนะหนูไม่ซื้อให้แฟนใช้อ่ะ
โอ้แฟนผมรถ3คันแล้วนะพี่
อ๋อรถ3คันแล้วใช่ไหมรถอะไรบ้างพูดไป
อ๋อมี BM ครับยาริสครับแล้วก็อีซูซุครับ
สุดยอดครับผมนะคะอ่ะซื้อเพิ่มอีกคันหนึ่งเอาไว้ให้นุ
เพื่อ
อ่ะสำหรับคันนี้นี่เดิมๆนะคะ เบาะเดิมเลยนะคะ ใครอยากได้ทักมาได้เลย เดี๋ยวจะพาไปสตาร์ทรถกัน อันนี้ให้ดูก่อนนะคะ เยินโฉมก่อนนะคะ องค์โถงมากเลยเนอะนุเนาะเม็ดอาร์ต book service กุญแจสำรองครบนะคะ ด้านหลังนะคะ องค์โถงมากสามารถที่จะนะคะ เก็บของได้นะคะ คันนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะเอาออกได้ เดี๋ยวเอาออกให้ดูสำหรับที่ลูกค้านะคะ อยากได้รถดีกว่าไปซื้อพวกรถมอเตอร์ไซค์นะ ผ่อนก็แพงนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนแค่ 4,000 เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเท่าป้ายแดงเลยถ้า 7 ปีก็ประมาณสัก 3,800 นะคะ ผ่อนเท่ามอเตอร์ไซค์เลย ซื้อรถเก๋งไปดีกว่านะคะ สบายกว่าด้วย แล้วที่สำคัญนี่เบาะนะคะ เบาะพับได้นะคะ 60 40 นะคะ เดี๋ยวทำให้ดู เบาะพับเรียบได้เลยทั้งสองเบาะใครที่จะวางของและอันนี้นะคะ เอาออกได้นะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยถ้าใช้วางไว้สามารถที่จะเก็บของได้นะคะ นี่เลย เรียบราบไปได้เลยนะคะ เบาะพับได้ 60 40 ข้างหลังข้างในเนี่ยกว้างขวางมากการันตีนะคะ สภาพรถสวยแน่นอนนะคะ นี่เลยเป็นอีกหนึ่งคันที่อยากให้ดูรถน่ารักเล็กกระทัดรัดมาก เหล็กแข็งแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้อะสวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ แค่แชร์คนละ1ไลค์1แชร์นั่นเองนะคะแล้วที่สำคัญคันนี้นะคะเรทดอกเบี้ยถูกมากนะคะเรทดอกเบี้ย 1.99% เท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้แค่ 259,000 บาทนะคะ ผ่อนแค่ 3,800 ผ่อนแค่ 3,800 เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกังวลเลย บางคนเนี่ยฝนตกนะคะ ขับมอไซค์อันตรายแน่นอนสู้ขับรถยนต์ดีกว่านะคะ แล้วที่สำคัญจะไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็ได้ บางคนนะคะ ขึ้นรถไฟฟ้า เจอค่ารถไปนี่แพงนะคะ วันหนึ่ง200นะคะ เก็บเงินซื้อคันนี้ดีกว่านะคะ บางทีขึ้นรถไฟฟ้าไปกลับเหมือนเราผ่อนไปเสร็จขึ้นรถเมล์หรือรถไฟฟ้าเอาเงินไปทิ้งอย่างเดียวเลยนะแต่ว่าถ้าคันนี้สามารถที่เอาเงินจากตรงนั้นมาผ่อนคันนี้เป็นสมบัติตัวเองได้ด้วย ได้รถเป็นของตัวเองด้วยนะคะ ผ่อนแค่ 3,800 เท่านั้นนะคะ เท่ามอไซค์เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกไม่ว่าเงินเดือนคุณ 12,000 ก็ออกได้ 10,000 ก็ออกได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะติดแบ็คลิสต์นะคะ ติดบัตรติดรถขอให้ปิดไปแล้ว ออกได้มะเหมี่ยวทำให้ เพิ่งปิดไปเลยก็ออกได้นะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกังวลนะว่าจะออกได้ไหมติดอะไรไหมนะคะ โทรเข้ามาเลย 0838888181 เพราะบางคนนะคะ ไม่ค่อยกล้าโทรกังวลว่าเอ๊ะจะติดไหมเราโทรปรึกษากันได้ ปรึกษาหารือกันได้ว่าเคสลูกค้าติดอะไรอยู่ทำงานเพิ่งทำบางคนเพิ่งเรียนจบมานะคะ จะไปซื้อรถโอ้โหเพิ่งเรียนจบมาเองค่ะพี่นะคะทำงานไปได้แค่1 เดือนจัดให้ได้ค่ะ โทรหามะเหมี่ยวให้เท่านั้นจัดได้แน่นอนไม่ต้องกังวลบอกว่าจัดได้ก็คือจัดได้ 100% เพิ่งเรียนจบใหม่ๆโดยปกติทั่วไปคุณจะต้องทำงานถึง1 ปีนะคะธนาคารถึงรับแต่นี่ไม่ต้องเพิ่งเข้าไปทำงานได้แค่1 เดือนเรียนจบใหม่ๆไม่เคยทำงานเลย คุณก็ซื้อรถได้นะคะไม่ว่าจะเป็นราชการหรือว่าเป็นทำงานบริษัทมาเลยเดี๋ยวมะเหมี่ยวจัดให้นะคะในวันนี้นะคะมะเหมี่ยวนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะโทรเข้ามาได้เลยโชว์รูมเรานะคะมีรถให้เลือกมากกว่า900กว่าคันนะคะฝั่งนู้นนะคะกำลังใกล้จะเปิดนะคะ Coming Soon นะคะเร็วๆนี้นั่นเองนะคะนี่เลยโชว์รูมเรารถเยอะมากนะคะอย่าลืมโทรเข้ามาได้เลยนะคะโทรหามะเหมี่ยวนะคะ 0838888181 นะคะในวันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ